สมาคมเครือข่ายสื่อภาคอีสานเดินหน้าเปิดเวทีร่วมหาทางออกวิทยุชุมชนหลังปี หกเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมขอนแก่นโฮเทล จังหวัดขอนแก่น สมาคมเครือข่ายหนังสือพิมพ์วิทยุและสื่อออนไลน์ภาคอีสาน ได้จัดโครงการพัฒนาศักยภาพสื่อท้องถิ่น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัชดาธนาดิเรก รองโฆษกรัฐบาลเป็นประธาน พร้อมมอบโล่คุณธรรมศรีอีสานให้กับองค์กรบุคคลต่างๆในภาคอีสาน และบรรยายพิเศษเรื่องบทบาทวิทยุภาคประชาสังคมต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม มีสื่อมวลชนในภาคอีสานเข้าร่วมงานจำนวนมาก ในช่วงบ่ายมีการเสวนาร่วมหาทางออกวิทยุชุมชนหลังปี หกเจ็ด มีวิทยากรร่วมเสวนานายสมบัติลีลาภตะ รองเลขาธิการกสทช เภสัชกรหญิงอรัญญาเทพพิทักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์การจัดการเรื่องร้องเรียนการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สุขภาพ นางสาวพัชรัตน์วังหาสื่อมวลชนจากจังหวัดขอนแก่น และคุณดาวันพงษ์พนัน กรรมการสมาคมเครือข่ายวิทยุและสื่อออนไลน์ภาคอีสาน ดำเนินรายการโดยคุณวิสุทธิ์คมวัชรพงศ์สื่อมวลชนอิสระ ผู้ดำเนินรายการคุยให้คิดทางไทย พี บี เอส พันโทพิสิทธิ์ชันเจริญนายกสมาคมเครือข่ายหนังสือพิมพ์วิทยุและสื่อออนไลน์ภาคอีสานกล่าวว่า การจัดเสวนาหาทางออกวิทยุชุมชนหลังปี หกเจ็ด เพื่อเปิดเวทีแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้ผู้ประกอบการวิทยุกระจายเสียง ได้ตระหนักรู้และปรับเปลี่ยนทัศนคติปรับตัวการวางบทบาททำหน้าที่ในการกำกับดูแลกันเอง โดยมุ่งเน้นการสร้างกลไกการกำกับดูแลอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อเป็นการป้องกันการแทรกแซงจากอำนาจรัฐและกลุ่มทุน ทีมข่าว KKnews รายงาน